ดูแล้ว อย่างคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ผมก็เคยพบมาแล้วเคยเจอมาแล้ว ก็แจ๋ว แต่ว่าจะเก่งจริงดีจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ก็ต้องฝึกอีกเยอะ ต้องทำการบ้านกันอีกเยอะ แต่ก็ดีอยู่อย่างไม่โกงมั้ง
อืมแต่ผมว่านะครับอ่าจะโกงนิดโกงหน่อยแต่ทำงานได้นี่ก็คงไม่เป็นไรมั้งอ่า
พูดซะแบบนี้เลย โกงนิดโกงหน่อยทำงานได้เออโกงก็ยังดีนะโกงนิดโกงหน่อยแต่ยังพัฒนาประเทศนะ เฮ้ย แล้วประเทศจะไปยังไงอ่ะ แล้วเงินของใครที่โกงไปอ่ะแล้วกี่สมัยแล้วกี่คนแล้ว ที่โกงนิดโกงหน่อยไปแล้วหอบมันไปหน่อยเหรอที่คุณว่ามันพันหนึ่งมันแสนมันหมื่นเหรอมันไปทีนึงเป็นหมื่นเป็นแสนล้านอ่ะ
อืม
แล้วอยู่ประเทศไทยได้ไหมก็อยู่ไม่ได้แล้วก็หอบเงินหอบเงินไปเงินใครเงินคุณเงินผมเงินของทุกคน